ทำไมผู้คนส่วนใหญ่ถึงล้มเลิกกลางทาง แล้วเราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้กันครับ
คุยกันเรื่องนี้กับจอน
เพื่อนๆเคยรู้สึกกันไหมครับว่า อยากเลิกทำอะไรบางอย่างไปเลย อาจจะเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ทำกำไร ช่อง YouTube ช่อง TikTok ที่ทำมานานแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เติบโตสักที หรือว่าจะเป็นทักษะที่พยายามฝึกฝน แต่ว่าก็ยังไม่เก่งขึ้น ผมเองก็เคยเกือบล้มเลิกการทำ YouTube นะครับ เมื่อหลายปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่ามันเติบโตช้ากว่าที่คิดนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งผมก็ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้เปลี่ยนความคิดผมไปเลยครับ หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า The Dip ครับ ซึ่งเขาได้มีการพูดถึงแนวคิดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่าทุกความสำเร็จต้องผ่านช่วงเวลาที่ท้อแท้ที่สุดก่อนครับ และคนที่ผ่านพ้นมันไปได้เท่านั้น คือคนที่ประสบความสำเร็จ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า The Dip คืออะไร ทำไมคนส่วนใหญ่ล้มเลิกกลางทาง แล้วเราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไง ผมจะเล่าเรื่องจริงของตัวเองให้ได้ฟังกันก่อนนะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมเกือบจะเลิกทำ YouTube ไปแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่ามันโตช้ามากๆ แล้วก็ใช้เวลาใช้แรงกายไปเยอะมากเลยครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังครับ แต่พอได้อ่าน The Dip ทำให้ผมเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องปกติครับ และคนที่เดินหน้าต่อไปก็คือคนที่ได้รับรางวัลในท้ายที่สุด ซึ่งเพื่อนๆอาจกำลังจะเจอปัญหาเดียวกันแบบผมนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นครีเอเตอร์ เป็นนักธุรกิจ หรือว่ากำลังฝึกทักษะใหม่ๆ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องเข้าใจก่อนว่า The Dip คืออะไร แล้วเราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไงนะครับ ทุกสิ่งที่เรากำลังเริ่มต้น มันจะมีช่วงเวลาที่แย่ที่สุดก่อนครับ ก่อนที่มันจะดีขึ้น ตอนแรกเราอาจจะรู้สึกตื่นเต้นไปกับสิ่งใหม่ๆ มีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม แต่แล้วทุกอย่างมันเริ่มยากขึ้นครับ ผลลัพธ์ไม่ได้มาตามที่หวัง นี่แหละครับที่เรียกว่า The Dip มันอาจจะกินเวลาหลายสัปดาห์ หลายเดือน หรือแม้แต่หลายปีนะครับ แล้วมันก็จะทดสอบความอดทนของเราครับ 90% ของคนที่จะล้มเลิกในจุดนี้ครับ แต่ว่าคนที่ก้าวผ่านไปได้ คือคนที่ประสบความสำเร็จในที่สุดครับ อุปสรรคที่เราเห็น เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า ข้างหน้ามันคือทางตัน ผู้เขียนหนังสือ The Dip ได้แบ่งอุปสรรคออกเป็น 3 แบบครับ ข้อแรก มันคือช่วงตกต่ำที่เราควรจะอดทนครับ ในช่วงนี้มันจะยากแค่ชั่วคราวครับ ถ้าคุณฝ่ามันไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จ